คุณผู้ชมครับ การเดินทางมาที่แคมป์กิเลนวัลเลย์ในทริปนี้นะฮะ เป็นช่วง pre-season ก่อนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ และโค้ชมาริโอวางโปรแกรมมาอยู่ที่นี่ถึง สิบสี่ วันด้วยกันเต็มๆ ก็ซ้อมเช้าซ้อมเย็นละครับ ก็เรียกว่าซ้อมค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วห้องแพทย์ของทีมสโมสรกิเลนผยองของเราในทุกๆเวลาตั้งแต่หลังมื้อเช้า แล้วก็หลังมื้อเย็นนะฮะ จะมีนักเตะกิเลนผยองวนเวียนเข้ามาให้ทางทีมแพทย์ดูแลรักษากันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของทางทีมสตาฟทีมแพทย์ของสโมสรกิเลนผยองของเรานำโดยพี่วินนะฮะ มีพี่เล็กพี่ไลพี่โปรดแล้วก็เดยันนะครับ ที่จะดูแลฟื้นฟูอาการบาดเจ็บรักษาอาการตึง ของเราขุนพลกิเลนผยองของเราต้องบอกว่าขนาดแค่มาดูแค่มื้อเดียวในการทำงานนะโอ้โหนักเตะกิเลนผยองเนี่ยวนเข้ามาไม่ขาดสายเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เอาไม่ขยับเฉยดูหนังไม่ขยับเลย นะ
วันนี้เยอะเป็นพิเศษน้อย
เอาเอา
ถ่ายเลย
เยอะแค่ไหนพี่ แถวบ้านเรียกล้น แถวบ้านเรียกล้น
เอาล้นใช่ไหม
ครับ
ยิ่งเกือบนะ
ต่อไปอีกห้องได้ไหม
อ่ะ ใช่
What is that?
เอาน้ำ
อ่า
หาน้ำกินเลยเหรอ
มันไม่มีเหรอ
แผลมีห่อเลือดกำลังจะเจาะแล้วก็ทำแผลเจาะเลือดออกแล้วก็ทำแผลครับ
พี่เจาะอย่างนี้เลยเหรอ
นะ
เจาะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ผมหวาดเสียวแทนนะเนี่ย
เน่าแน่ ตีนเน่าแน่ นายถ่ายแล้ว
พี่ไม่กล้าถ่ายว่ะ <laughs> แค่นี้ก็หวาดเสียวแล้ว
ฮะ ได้อีกไหม
ได้อีกมีอะไรอีก
หกสิบ
โอเค
โอเคนะโอ้ย
อย่าร้องพี่อย่าร้อง
ตอนที่เราลงหนักที่เราถ่าย
โอ้เจ็บข้อเท้าพี่ มันพลิก
เอ็ก exclusive มาก อาการมันเป็นยังไงช่วยบอกหมอดิ
ตึงครับ
อ่าหน้าตึง
ขา
วิ่งแบบพี่ตูน
ยิ่งกว่าพี่ตูนครับ
ลาเวลาวิ่งทุกวันมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ มันก็ อืม จ มัน มันเหนื่อยสะสมอะครับ มัน มัน
ใช้คำว่าเหนื่อยสะสม
ใช่ครับ
ไม่สะสมยังไง
กล้ามเนื้อมันก็จะแบบ
อ่า
ล้า อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ก็ดีขึ้นอยู่ครับ
ไม่เหนื่อย
มันก็เหนื่อยครับ
เริ่มชินอย่างเริ่มชิน
เริ่มชิน แล้วก็แบบพวกระบบหายใจอะไรก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นจากที่แบบวิ่งวันแรก ๆ อย่างเงี้ยครับ
เรามาเก็บตัวอาทิตย์หนึ่งละเคยเจอลูกฟุตบอลยัง
ครับ เจออยู่สอง
เจอ
สอง สองสาม วันครับ
ที่เหลือ
ที่เหลือผ้าใบอย่างเดียวครับ
<laughs> วิ่งมั่งฟิตเนสมั่งเนาะ
ครับ
พอนวดแล้วมันมันช่วยได้ไหม
ช่วยครับ ช่วยไม่ให้กล้ามเนื้อมันตึง อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราต้องนวดทุกวันไหมครับ
ผมไม่ทุกวันครับ แต่ผมจะเน้นยืดมากกว่าครับ
อ๋อยืดอันนี้เดยันมายืดให้นะ
ใช่ครับ
ร้องได้ร้องได้ เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บมาก
เจ็บมากตึงไหมครับตึงไหม
ตึงมากไม่นิดหน่อยนิดหน่อย
ตึง อ๋อ
ขยันมาก
ฮะ
ขยันขยันมาก
อ๋อจ้ะ
โอ้
ไง เห็นไหม
เจ็บก็เจ็บอยู่แล้ว ต้องมาเจอกล้องอีก
อย่าถ่ายตอนเจ็บ
เฮ้ยแล้วเขาจะได้รู้ว่าแบบเราทุ่มเท
เป็นการซ้อมนะ
ถามคุณหมอบ้างครับวันนี้กี่รายครับเอ้ยน้องๆมาให้รักษากี่คน
ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ผ่านไปกี่คนแล้วครับ
เพราะคนแรกนี่นะ
อาร์ตคนแรกนะ
ใช่คนแรก
น้องอาร์ตเป็นไงบ้างครับ
ก็ตึง
ขา
ใช่สองข้าง
อ๋อ
ดีนะไม่เล่นหน้า
เออ
ชงชงให้แล้วเนี่ย
ไอ้ชง ตึงมากไหมครับ
ก็
พอสมควร
พอสมควรอยู่ speed เยอะ speed เยอะ
speed
speed เยอะจะเอา top five ไง
ฮะ
จะเอา top five
จะเอา top five
ใช่
ไม่ top one ไปเลยครับ
ก็ทำด้วยตัว
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว ดูแล้วไม่น่าจะกวดทันนะ เอ่อถามพี่บทอาอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องๆส่วนใหญ่มามานวดผ่อนมาคลายกล้ามเนื้อ ทุกวันและเยอะกว่าปกติไหมครับ มากกว่าปกติไหม
ก็ทยอยมากันเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ว่าก็ตึงกันค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
อืมแล้วอย่างน้องอาร์ตนี่ต้องนวดกี่ชั่วโมงครับ
ก็ไม่ถึงชั่วโมงครับประมาณสักสี่สิบนาทีก็
สี่สิบนาที
ใช่
แล้ว
หลายคนอยู่
เราต้องเราต้องนวดทั้งร่างกายหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะจุด
ก็เอาเฉพาะเน้นขา
เน้นขาครับ
ขาใช้งานเยอะ speed เยอะ
อ๋อ
ก็เน้นๆตรงขาส่วนใหญ่
ครับ อืมมันก็มันช่วยได้นะ
ครับช่วยได้อยู่
มันช่วยได้ครับอาร์ตเป็นไรอาร์ตโออาร์โออาร์
<laughs> ดูดูสีหน้าก่อนดู
เจ็บพี่
อ๋อเจ็บ
สีหน้า
เนี่ยเนี่ยกล้องถ่ายตอนนี้
เขาจะได้รู้ไงเราทุ่มเทอ่าถามพี่เล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ลูกๆนี้
ไอ้ลูกลูกเขาเรียกลูกประคบครับ
อ๋อครับ <laughs> มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างพี่
เป็นสมุนไพรแห้งแล้วอ่ะ
สมุนไพรแห้ง
ใช่
คือเอาไปตากไว้ก่อนแล้วแห้งอะไรเงี้ยพี่
ใช่ก็เอาไปอบเอาไปอะไรนี่แหละ
ครับ
ก็มีตะไคร้มีใบมะกรูดมีไพลขมิ้น
เยอะ อ่า ครับ ขมิ้น
ใช่ขมิ้นไพล
ขมิ้นไทย
ไม่
ข้างไง
ไพล
ไพล
แล้วก็ขมิ้นอ่านั่นแหละเป็นสมุนไพรแห้งหมดแล้ว
อ๋อ มีกลิ่นด้วยอ่ะมีกลิ่นหอม
ใช่
ก่อน
เป็นถ้าเป็นสมุนไพรสดอ่ะมันจะหอมกว่านี่แล้วก็จะเหลืองแต่นี่มันเป็นสมุนไพรแห้งแล้วมันก็จะไม่เหลืองแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ มันไม่เหลืองใช่ไหมพี่
เพราะส่วนผสมของขมิ้นเนี่ยในในไพร
ครับ
มันจะน้อยลงมันจะเหลืองน้อยแต่ถ้าเป็นสสมุนไพรสดเนี่ยมันจะเหลืองมาก
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่
แต่นะตอนนี้ผมก็ว่าเหลืองนะพี่เพราะไฟมันเหลือง
อ่ะ
อ๋อไม่ใช่มันมีกลิ่นด้วยพี่ผมผมชอบกลิ่นมันอะ
หอมหอม
หอมอะ
ครับ
ถ้าเอ่อคนดูน่าจะได้กลิ่นนะมันมัน
ใช่
หอมสดชื่นดี
ถามน้องสิเขาเพิ่งไม่เคยประคบเลยเพิ่งประคบครั้งแรกวันเนี้ยสบายอยู่
หรอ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  น้องแฟ้มครับ
เบาเลย
ประคบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกคลายลงครับ
ฮะคลาย
คลาย ครับ
โอเค
ครั้งแรกเลยเหรอครับประคบใช่ไหมเพิ่งเคย
ใช่ครับครั้งแรก
อืม
น้องเขาเพิ่งมา
อ๋อมันช่วยได้ไหม
ช่วยได้นะครับผมว่า
เพราะว่า
มันรู้สึกโล่งกว่าเดิมอะผมว่าขามันโล่งกว่าเดิม
อ๋อ วิ่ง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 ทุกวันเหนื่อยไหม
อืมเอาเรื่องอยู่ครับเหนื่อย
เหนื่อยไหม เอาเรื่องแต่ไม่ยอมแพ้นะโค้ชโค้ช
ใช่ครับไม่ยอม
ที่หนึ่งทุกวันเลยไม่แบ่งเพื่อนเลยอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่จะไปสัมภาษณ์กันอีกทีหนึ่ง
ได้
นะเอาเอาความรู้สึกตอนนี้กันพอวิ่งทุกวันแล้วเราตึงเรามีมีมันมีตึงบ้างไหม
ตึงครับตึงทุกวันก็ต้อง
อ่าฮะ
recovery ตัวเองให้เร็วครับ
เหรอฮะแล้วมาหาพวกพี่เขาให้นวดนี่มาทุกวันไหมครับหรือว่า
ไม่ครับไม่ได้มาทุกวันครับ
ครับ
ใช่สองสองสามวันผมมาครั้ง
อ้าวแล้ว สองสามวันครั้งหนึ่งเกรงใจพวกพี่เขาหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
อืมแต่ตามหลักอะพี่เล็กตามหลักแล้วมันต้องต้องต้องคลายทุกวันไหม
ก็คลายทุกวันก็ดีนะช่วงเนี้ย
เหรอต้องช่วงนี้ด้วยใช่ไหม
คลายแบบ รีแลกซ์ธรรมดาบ้างนวดหนักบ้างเบาบ้าง
อ๋อต้องช่วงนี้ใช่ป่ะเพราะช่วงช่วงอื่นยังไม่หนักเท่านี้โอเคไหมวิวิ่งบ้างเล่นกับฟุตบอลบ้าง
โอเคอยู่
นะพรุ่งนี้วิ่งอีก
วิ่งอีกครับพรุ่งนี้หนักหนักด้วย
<laughs> เอาลองดู
ครับ
มันต้องเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเพื่อตัวเราเองเนาะ
ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืมนี่นี่มาลูกประคบใหม่ครับ
ครับ
มันร้อนไหมพี่ร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อนร้อนเนาะผมผมผมเคยให้พี่เล็กนวดมันร้อนมากเลยนะ
ใช่ถ้าร้อนมากๆเราก็ต้องห่อผ้าไว้
ครับ
ถ้าคนที่ไม่เคยประคบจะร้อนมาก
อ๋อแล้วต้องนวดนานไหมพี่เอ้ยต้องประคบนานไหมครับ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่กล้ามเนื้อของแต่ละคน
ใช่
อย่างอย่างน้องแฟมนี่ต้องนานไหมครับ
ถ้าตึงมากอยู่ก็อีกสักพักนึงอ่ะ
เหรออัน
ใช่เพราะว่าเขาไม่เคยประคบเลย
อันนี้ถือว่าตึงมากใช่ไหมพี่ใช่ไหม
อันนี้คือนวดไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็มาประคบเพิ่ม
เหรอ เหรออ๋อตอนแรกมานี่ตึงเลยไหมพี่ตึง
ก็ ใช่ความปวดความระบมมันก็จะลดน้อยลงไป
ทบวิ่งทั้งอาทิตย์อะเนาะ
แต่ถ้าตึงมากๆก็ต้องประคบไปก่อนแล้วค่อยนวดมันจะช่วยได้เยอะ
อ้าว
ความปวดความเจ็บมันก็จะลดน้อยไม่อาจจะไม่เจ็บเลย
เหรอครับ อยู่อยู่ดีๆเราสุ่มสี่สุ่มห้ามานวดเลยไม่ได้เหรอ
ก็ได้ได้ได้เหมือนกันแต่ต้องนวดเบาๆ
อ๋อฮะ
บางคนจับนิดนึงก็เจ็บแล้วแต่ว่าประคบมันก็ช่วยได้เยอะนะ
เหรอ เอออันนี้อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ขนาดขนาดตอนนั้นที่พี่เล็กประคบให้ผมผมยังไม่รู้เลยว่าเพื่ออะไร
ใช่ แก้ปวดแก้ระบมแก้อักเสบได้
ครับ
ครับจากที่บวมๆตึงๆ
อืม
ถ้าประคบไปมันก็หย่อนแล้วก็ทำให้แบบกล้ามเนื้อมันหย่อนไปอีกทำให้แบบสบายตัวสบายขา
อ๋อ ครับ ช่วงนี้วิ่งหนักไปนะเออไม่ใช่ซ้อมหนักหน่อยนะครับ
วิ่งวิ่งวิ่งทุกวันช่วงเนี้ย
ครับก็เลยถามว่าเบื่อบ้างไหมวิ่งเข้าคนแรก
ยืม
เบื่อไหมครับ
ไม่เบื่อครับ
วิ่ง ไม่เบื่อนะมันไม่เหนื่อยจริงเหรอ
ไม่ได้ไปเลย
มันเหนื่อยครับ แต่มัน มันแข่งกับใจตัวเองมากกว่า
อุ้ย
สู้กับใจตัวเอง
ใช่ไหมถ้าใจเรายอมมันก็
มันก็ไม่ไหวแล้ว
เคยเคยไหมแบบว่า ร่างแบบวิ่งไม่ไหวแล้วแต่ใจแม่งไปอ่ะ
เคยครับ วิ่งไม่ไหวแล้ว แต่ใจมันยังอยากวิ่งอยู่
เหรอ เหรอ
มันต้องไปให้ได้
แล้วไปไหมมันมันไปพร้อมกันไหม
ไปมันก็ไปนะผมว่า ผมก็ไม่ มันก็ไปได้เรื่อย
เหรอเราต้องเร่งไปด้วยกันแต่ส่วนใหญ่ใจจะมาก่อนใช่ไหม
ๆ ครับ ใช่
นะถ้าใจไม่มาร่างกายมันก็ไม่ไปนะ
ครับ
อ๋อพี่เอาใจช่วย
ครับ
ไงเห็นแล้ว อันนี้ อ่ะ
ลูกประคบครับ
ลูกประคบสี่ลูก
ใช่
สี่ลูกนี่ใช้พร้อมกันป่ะพี่
ก็สลับกันถ้าหม้อใหญ่ก็ใส่ได้หลายลูก เพราะ
หมายหมายถึงว่าพอเสร็จลูกหนึ่งก็ต้องเอามา
ใช่ใช่
ให้มันร้อนอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เราจะมา
เพราะมันเย็นแล้วมันก็ประคบแล้วมันก็ไม่ได้อะไรต้องประคบร้อนๆก็ได้ได้นานหลายนาทีเหมือนกัน
มันอยู่ได้นานไหมพี่ร้อนร้อนครั้งหนึ่งมันอยู่ได้นานไหม หรอ
ใช่ แล้วแต่ว่าถ้านึ่งนานนะถ้านึ่งแป๊บเดียวมันก็แป๊บเดียว
อ๋อ หรออ๋อ
ใช่
โอเค
ครับ
ขอบคุณพี่เล็กครับขอบคุณพี่เล็กครับ
ครับผม
วันนี้อีกอีกยาวไกลพี่
ครับผม
ครับ ตรงนี้มีของกินด้วย